ย้อน เอาละครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะฮะอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่ในประวัติของเทโอนั่นเองวันนี้เราไม่อยู่ในเกมนะฮะวันนี้เราจะมาอยู่ในแค่รูปเปล่าๆนะฮะซึ่งไม่มีรูปอะไรมากนอกจากรูปเทโอเนี่ยครับยืนนิ่งๆ นะครับผมเสียงอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ประวัติของเทโอก็อาจจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ ประวัติยืดยาวมากเลยนะฮะเอาเริ่มจากพื้นฐานก่อนเลยนะครับ เทโอนั้นเป็นเชื้อสายเดียว ถุยแม่งรัวแล้วแป๊บนึง โอเค เชื้อสายเดียวนะครับผมที่เป็นเอลฟ์เหมือนครึ่งเอลฟ์ครึ่งมนุษย์นั่นเองจึงทำให้มีอายุยืนยาวมากกว่าคนทั่วไปนะครับผม ดังนั้นถึงแม้ว่าเขาอายุมากแล้วแต่ลักษณะทางกายภาพเนี่ยคือร่างกายของเขาเนี่ยก็ยังเป็นคนเหมือนเดิมเหมือนในเรื่อง The Hobbit หรือใน The Lord of the Ring หลายท่านอาจเห็นได้ว่าเอลฟ์ทุกคนนี้หน้าตาดูดีหมดนะครับผม ดังนั้นจึงยังไม่ค่อย ดูแก่ไปเลยนะครับ ตอนนี้เขายังหนุ่มนะครับเขาเคยจะไป ทวีปของ 7K หรือกลุ่ม Seven Knight นั่นเองนะฮะคือไอ้7ทวีปเริ่มต้นที่เราเล่นกันนั่นเองนะฮะ แต่ก่อนเดินทางที่จะไปกลุ่มนั้นน่ะ เขาเรียกไม่ได้ไปดิก่อนที่เดินทางไปเกาะ Seven Knight เนี่ย ตอนนั้นเองที่เกาะแสงจันทร์กำลังเกิดสงครามภายในที่ยืดเยื้อไม่จบไม่สิ้นจากสงครามนั้นครั้งนั้น เนื่องจาก การกระจายอำนาจอย่างที่พวกท่านเห็นนะครับคือ ก็จะมีของ S ของลิปโป้ของลิง ของใครของหลายๆฝ่ายจึงทำให้เกิดสงคราม ตามมาแบบไม่หยุดไม่สิ้นเพราะทุกฝ่ายต่างก็ต้องการ ยึดครองเกาะแห่งแสงจันทร์นะครับผม เทโอน่ะ เอาใหม่นะเทโอนั้นพยายามอย่างมากนะครับที่จะ เขาเรียกอะไรนะ ที่จะ ทำให้สงครามสงบสุข โดยพยายามร่วมมือกันทั้งหลายฝ่ายนะฮะสุดท้ายก็ไปร่วมมือกับฝ่ายของ S นั่นเองหรือ ปู่ของ S ซึ่งเป็นชนชั้นสูง นะครับผม ที่เกาะแสงจันทร์จนกระทั่งกลุ่มของเขาเนี่ยกลายเป็น กลุ่มที่มีประสิทธิภาพกลุ่มหนึ่งจึงทำให้เกาะแสงจันทร์นั้นแบ่งแยกเป็น2ฝ่ายคือฝ่ายของเทโอกับบวกกับฝ่ายของปู่เอสและฝ่ายคู่อรินะฮะ ซึ่งคู่อรินี้หลายท่านคงอาจจะรู้แล้วครับหรืออาจจะยังเดี๋ยวผมจะค่อยอธิบายตอนทีหลังแล้วกันเนาะ ซึ่งแต่สุดท้ายเนี่ย ปู่ของเอสนั่นเองถูกพรากถูกลอบสังหารนะฮะด้วยน้ำมือของฝ่ายคู่อริซึ่งคู่อริคนนี้ผมเชื่อว่ามันเก่งมากเลย ทำให้เทโอนั้น มุ่งหน้าไปตะลุยคือแบบเพราะว่าความสัมพันธ์เนาะของปู่เอสและเทโอเนี่ยมีแบบ มหาศาลมากจึงทำให้เทโอเนี่ย ทะลุยเดี่ยวไปเลยนะฮะทะลุยเดี่ยวจาก หน้าค่ายเข้าไปจนถึงข้างในสุดเลย นั่นคือทำให้เหตุการณ์เนี้ยทำให้เทโออ่ะ กลายเป็นคนมีชื่อเสียงทันทีทำให้แบบชื่อเสียงโด่งดัง ในเกาะแสงจันทร์และผมเชื่อว่าทุกท่านจะรู้จักชื่อนี้กันที่สุดแล้วนะครับเป็นชื่อเดียวที่จดจำได้ดีที่สุดนะครับ หลังจากที่ทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ย จนเขาไป ชนะฝ่ายคู่อริได้เนี่ย จึงทำให้เทโอเขากลับมาพร้อมกับการมีชื่อเสียงนะฮะ แล้วก็ได้เป็นคนปกครองเกาะแสงจันทร์ต่อจากคุณปู่เขานั่นเอง และหลังจากนั้นก็ทำการสอนเอสในด้านต่างๆของเกาะแสงจันทร์นะฮะ และเขา ก็ยัง ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น เขาเรียกนะ ได้ขึ้นชื่อเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ในดินแดนทั้ง4ของเกาะแสงจันทร์ ด้วยเหตุผลที่ว่าเข้าไปทะลุเดี่ยวนั่นเอง ส่วนผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะสงสัยนะฮะ ตรงที่หน้าของเทโอท่านเห็นกันไหมครับเดี๋ยวผมซูมให้นี่ ว่าจะเป็นตัวชุดคอสตูมไหนหรืออะไรก็ช่าง รอยแผลที่หน้าของเทโอนี้ เกิดจากคู่อริคนหนึ่งซึ่งคนคนนั้นชื่อไคนั่นเอง ซึ่งฝีมือไคก็ถือว่า เก่งมากนะครับทำให้เทโอเป็นรอยบาดแผลได้ จึงทำให้ เทโอเนี่ยมีรอยบาดแผลที่หน้านะฮะส่วนคุณปู่ของเขาก็แน่นอนครับถูกลอบสังหารโดยเทโอเช่นเฮ้ยไม่ได้ถูกลอบสังหารโดยเทโอดิโอ้ ก็ถูกลอบสังหารด้วย ใครเหมือนกันนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะรู้จักใครกันด้วยนะฮะ ก็ขอขอบคุณนะ ทุกท่านที่รับชมรับติดตามและรับฟังนะฮะ หวังว่าข้อมูลคงไม่ผิดพลาดอะไรมากเนาะพยายามปะติดปะต่อและขอขอบคุณ เว็บจากเว็บอะไรไม่รู้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้แล้วกันนะครับเอาไว้สำหรับท่านใดที่อยากอ่านเล่นนะครับผม ขอขอบคุณเว็บนั้นจริงๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝันดีนะครับขอให้ฝันถึงผมด้วยนะครับบ๊ายบาย ที่เกาะแสงจันทร์จนกระทั่งกลุ่มของเขาเนี่ยกลายเป็น กลุ่มที่มีประสิทธิภาพกลุ่มหนึ่งจึงทำให้เกาะแสงจันทร์นั้นแบ่งแยกเป็น2ฝ่ายคือฝ่ายของเทโอกับบวกกับฝ่ายของปู่เอสและฝ่ายคู่อรินะฮะ ซึ่งคู่อรินี้หลายท่านคงอาจจะรู้แล้วครับหรืออาจจะยังเดี๋ยวผมจะค่อยอธิบายตอนทีหลังแล้วกันเนาะ ซึ่งแต่สุดท้ายเนี่ย ปู่ของเอสนั่นเองถูกพรากถูกลอบสังหารนะฮะด้วยน้ำมือของฝ่ายคู่อริซึ่งคู่อริคนนี้ผมเชื่อว่ามันเก่งมากเลย ทำให้เทโอนั้น มุ่งหน้าไปตะลุยคือแบบเพราะว่าความสัมพันธ์เนาะของปู่เอสและเทโอเนี่ยมีแบบ มหาศาลมากจึงทำให้เทโอเนี่ย ตะลุยเดี่ยวไปเลยนะฮะตะลุยเดี่ยวจาก หน้าค่ายเข้าไปจนถึงข้างในสุดเลย นั่นคือทำให้เหตุการณ์เนี้ยทำให้เทโออ่ะ กลายเป็นคนมีชื่อเสียงทันทีทำให้แบบชื่อเสียงโด่งดัง ในเกาะแสงจันทร์และผมเชื่อว่าทุกท่านจะรู้จักชื่อนี้กันที่สุดแล้วนะครับเป็นชื่อเดียวที่จดจำได้ดีที่สุดนะครับ หลังจากที่ทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ย จนเขาไป ชนะฝ่ายคู่อริได้เนี่ย จึงทำให้เทโอเขากลับมาพร้อมกับการมีชื่อเสียงนะฮะ แล้วก็ได้เป็นคนปกครองเกาะแสงจันทร์ต่อจากคุณปู่เขานั่นเอง และหลังจากนั้นก็ทำการสอนเอสในด้านต่างๆของเกาะแสงจันทร์นะฮะ และเขา ย้อน เอาละครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะฮะอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่ในประวัติของเทโอนั่นเองวันนี้เราไม่อยู่ในเกมนะฮะวันนี้เราจะมาอยู่ในแค่รูปเปล่าๆนะฮะซึ่งไม่มีรูปอะไรมากนอกจากรูปเทโอเนี่ยครับยืนนิ่งๆ นะครับผมเสียงอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ประวัติของเทโอก็อาจจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ ประวัติยืดยาวมากเลยนะฮะเอาเริ่มจากพื้นฐานก่อนเลยนะครับ เทโอนั้นเป็นเชื้อสายเดียว ถุยแม่งรัวแล้วแป๊บนึง โอเค เชื้อสายเดียวนะครับผมที่เป็นเอลฟ์เหมือนครึ่งเอลฟ์ครึ่งมนุษย์นั่นเองจึงทำให้มีอายุยืนยาวมากกว่าคนทั่วไปนะครับผมจากสงครามนั้นครั้งนั้น เนื่องจาก การกระจายอำนาจอย่างที่พวกท่านเห็นนะครับคือ ก็จะมีของ เอส ของลิปโป้ของลิง ของใครของหลายๆฝ่ายจึงทำให้เกิดสงคราม ตามมาแบบไม่หยุดไม่สิ้นเพราะทุกฝ่ายต่างก็ต้องการ ยึดครองเกาะแห่งแสงจันทร์นะครับผม เทโอน่ะ เอาใหม่นะเทโอนั้นพยายามอย่างมากนะครับที่จะ เขาเรียกอะไรนะ ที่จะ ทำให้สงครามสงบสุข โดยพยายามร่วมมือกันทั้งหลายฝ่ายนะฮะสุดท้ายก็ไปร่วมมือกับฝ่ายของ S นั่นเองหรือ ปู่ของ S ซึ่งเป็นชนชั้นสูง นะครับผม ดังนั้นถึงแม้ว่าเขาอายุมากแล้วแต่ลักษณะทางกายภาพเนี่ยคือร่างกายของเขาเนี่ยก็ยังเป็นคนเหมือนเดิมเหมือนในเรื่อง The Hobbit หรือใน The Lord of the Ring หลายท่านอาจเห็นได้ว่าเอลฟ์ทุกคนนี้หน้าตาดูดีหมดนะครับผม ดังนั้นจึง นะจึงยังไม่ค่อย ดูแก่ไปเลยนะครับ ตอนนี้เขายังหนุ่มนะครับเขาเคยจะไป ทวีปของ 7K หรือกลุ่ม Seven Knight นั่นเองนะฮะคือไอ้7ทวีปเริ่มต้นที่เราเล่นกันนั่นเองนะฮะ แต่ก่อนเดินทางที่จะไปกลุ่มนั้นน่ะ เขาเรียกไม่ได้ไปดิก่อนที่เดินทางไปเกาะ Seven Knight เนี่ย ตอนนั้นเองที่เกาะแสงจันทร์กำลังเกิดสงครามภายในที่ยืดเยื้อไม่จบไม่สิ้น